กมีเนี่ยได้พี่น้องเลยมื่อนี้หาโลเ调ใสยน้ำซีมื่อหน้าจะไปโลใสยน้ำคลองเลยกำลังเอาเมือเอารถข้ามเมือเอาเมือข้ามบักเอารถขึ้นบักมันจะชื้นนี่นี่แล้วหน้าแล้วก็ไม่อะไรให้ไปโลเดี๋ยวันนี้ไเดีเมื่อไปไม่หน้าเลยมาโลกิน อิดคือคอยกินคือไอ้เนี่ยฝนเบาเนี่ยผมมีมาและมีอะได้เนี่ยใส่น้ำซีนี่กระเช้ารถเลี้ยนไตหลังน้ำมัดยันมูยานเห็นเนี่ลยสิเลยขี่บักเขาเพราะมันอิดไม่ได้เนยใชเอาลูกน้ำมันกระจุบรถละ ธรรมชาติบานเฮา <laughs> กางป่าทับโบวันนี้มาเบิงแถวไปแล้วสายทักตื้อไปละทับโบกลางปา่าบ่ไม่เคยมาจะซื้อกับมานี่ไม่เคยเห็นกับห็นนี่พี่น้องเลย เพิ่นกําลังมัดรถนี่กําลังซีคามซีพี่น้องเลยนี่โชเฟชอร์โชเฟชอร์อันบ่มีขุมเลยนี่โชเฟอร์ร้อย <c ười> กายร้อยประมาณสองร้อยบ่อะไรโชเฟอร์นี่บ่มีขุมนะเพิหมืมอนคนขับรถแหละ ตอนนี้ก็กำลังเอาบักออกจากฟังเป็นไปพี่น้องเอ้มันบมีขั่วข้ามน้ำแหละมันยากพี่น้องเอ้ม,มีขัวแล้วมันใครนี้ไปแล้วมันบเสียเวลาเนี่ย ธรรมชาติเป็นสร้างมาตั้งมันงามบ้านประชาชนบ้านพีนน้องตรบนี้ทะเลาะใส่น้ำาสี่ได้มันจะหาป่ากินสบายน้องเลงตั้งไก่บ้านแล้วมันยากไปหาป่ากิน thì ngon càng xì để bị đau mày số phơi ngân lại thêm này số phơi xuống lối số bóng บ่ามีขุมมันเขาล็งยังเดียวโอ้ยคักเลยคักเลยเอากระว่าสีเมือ่วอวัยยุ่มาบัตส์เฟืรอเพินเพิ่นเป็นคนขคับรถเลยมีแต่า้าเบลยู่บนน,บนั้นวันนี้ยน่าได้เมืออ่อน้ำเซฟเฟื้อเพิน ไปมันต้องตามใจผูข<อ>ับรถมีให้ไปเที่ยวเด้อมือน็ต้องไปจะค้ำจะเมื่อมีไ้เอาแล้วหน้าเะยจะไปตายทั้งเลยเราไปรถเยะไปจนมันสมใจมนแล้วมันมบอโบโต้หายอย่างานนี้ไปรถเหรขันมีเงินเลยมันกับโบมีเลยมีให้ทำน้อยเนะี้ยไปมันกับโบฟอสไซเลยเนาะ คักเลยเห้ยต right ัวบานทะเลสำนลำขอกอดถึงเนิ่มอย่างไรคัคักคักคักธรรมชาติบ้านเฮาแต่คข้องวายมากนะมอสเหมันอาสีโซนเฮียสังทองคงงบประมาณหลายมาแถางบประมาณน้อยเอาช้ำนี้ซะก่อนมือนี้ต้องหอดบานกอนมืดเหมือนเราขบเล่าข่าวชีฮาตุก ง่ว <พอ S 1> <ด>ประมาณมาณพ่อหาก็มดเล่าข่าวสีห่ห้าปอกนี่แหละพัดซ,ซ,ซื้อเบียร์พัดม,ม,ม,มันมาเงินมาพ่อเลยวเม็ดตะไปเบิ้งเขากินซื้อเหล้าเราพอได้ยู้พี่น้องเลยกินเบียร์แล้วไปกินยู่เมืองหนองบกซะเออเอาบนนี้นี่กิจกรรมไปอันสู้เมืองหนองบกแบบในมาจากเมืองไซบุรีนี่อตอนนี้ก็ฮอดฟังแล้วนไงเชียวรถขึ้นแล้วนไง อ่าซ้ำนี้ล่ะเนอะเหน้องเนอะอนคลิปนี้ก็ได้ซ้ำนี้ละภักไบ้ซ้ำนี้นคลิปนี้ก็ได้โอยืดมัยาวเน